จากเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2024 ถึงฤดูกาล 2025 แต่ละสโมสรในศึกฟุตบอลไทยลีกก่อนเปิดฤดูกาลเหล่าบรรดาสโมสรไทยลีก มีการเสริมทัพกันเข้ามาเกือบทุกสโมสร ทีมงานสเกาต์แต่ละสโมสรได้มีการสรรหาผู้เล่นทั้งในประเทศและต่างประเทศ เข้ามาค้าแข่งกันอย่างมากมาย กับโปรไฟล์ที่ถือว่าแต่ละคนพกพาเอาดีกรี มากันอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว และบางคนก็โชว์ฟอร์มได้ดี และบางคนก็โชว์ผลงาน ออกมาอย่างน่าผิดหวัง วันนี้ก็เลยอยากพาเพื่อนๆครับมาวิเคราะห์ผลงานของสโมสรฟุตบอลไทย และติดตามบทวิเคราะห์และวิจารณ์สไตล์ช่องนิรันดร์บอลไทยว่าจะเป็นอย่างไรครับ สวัสดีครับนิรันดร์บอลไทยเรื่องราวฟุตบอลไทยฟุตบอลไทยแลนด์ครับก่อนรับชมคลิปครับก็อย่าลืมให้กำลังใจ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับฟุตบอลไทยลีกบ้านเราครับฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับก่อนฤดูกาลการแข่งขันปีนี้ครับเพื่อนๆคงจะเห็นหลายๆสโมสรในศึกฟุตบอลไทยลีกครับ มีการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามากันอย่างมากมาย โดยเฉพาะทีมสโมสรยักษ์ใหญ่ที่เป็นตัวเต็งในการขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับก็ซึ่งถือว่าฟุตบอลไทยลีกของเราทุกๆวันนี้ครับ ก็ยังคงอยู่ที่อันดับ 8 ของเอเชีย ยังเป็นลีกอันดับที่ 1 และเป็นลีกที่ยังถือว่าดีที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และยังเป็นลีกที่ให้โอกาสและยกระดับ เหล่าบรรดานักฟุตบอลในย่านอาเซียนครับให้มีเวทีในการโชว์ฝีเท้าจากสถิตินักเตะโควต้าอาเซียนฤดูกาลนี้ถือว่า ชาติสมาชิกอาเซียนครับได้เข้ามาค้าแข้งในศึกฟุตบอลไทยลีกเกือบครบทุกชาติครับ แต่ก็ยกเว้นฟุตบอลทีมมหาอำนาจลูกหนังอาเซียน และเป็นเจ้าอาเซียนทีมล่าสุดในฟุตบอล รายการทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนคัพหรือ AFF Electric Cup ที่ผ่านมาครับ อย่างทีมเหงียนครับทีมชาติเวียดนามครับที่มีนักเตะที่โคตรเก่งที่สุดในโลกครับและ เป็นเจ้าจักรวาลในโลกนี้เลยครับสำหรับทีมชาติทัพดาวทองครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับมันก็มีคำถามขึ้นมาว่า ทีมเวียดนามที่มีนักฟุตบอลที่เก่งมากมายในระดับทีมชาติ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับมันก็มีคำถามขึ้นมาครับว่าทีมเวียดนามที่มีนักฟุตบอลที่เก่งมากมายในระดับทีมชาติ แต่ในการต่อยอดครับในการออกไปค้าแข้งในต่างแดนครับ ฟุตบอลเวียดนามถือว่ายังคงไม่ค่อยมีใครที่ จะประสบความสำเร็จครับและไม่ค่อยมี สโมสรในต่างแดนครับให้ความต้องการและสนใจ บรรดานักเตะทัพดาวทองกันมากสักเท่าไหร่ครับ ในอดีตครับนักเตะเวียดนามเคยออกไปค้าแข้งในลีกต่างแดน ก็พอมีอยู่เหมือนกันครับ อยู่ในช่วงปี 2001 ถึง 2007 ครับเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าครับคือลีฮุนดุกครับ ฮุนดุกถือเป็นนักเตะของประเทศเวียดนามที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นนักเตะ ไม่กี่คนครับ และเป็นนักเตะที่มีจำนวนน้อยมากๆครับที่ออกไปค้าแข้งในฟุตบอลต่างแดน ที่ดูจะประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุดครับเท่าที่เห็นมาครับ เวนดุกครับออกไปค้าแข้งในลีกจีนอย่างสโมสร ฉงจิงลิ่นฝานครับและสโมสรดานนัง อีกคนรองลงมาก็คงจะเป็นเหลือของวินครับอีกคนที่ไปค้าแข้งที่ยุโรปในปี 2009 ครับกับสโมสรโลโซลีกในโปรตุเกสครับ และ เล่นในเจลีก 2 ครับ กับทีมคอนซาเรซัปโปโรครับ เป็นการยืมตัวไป 4 เดือนครับ ถือว่าวันเวลาผ่านมาหลายปีเหมือนกันครับกับการที่จะเห็นนักฟุตบอลทีมเหงียนออกไปค้าแข้งในต่างแดนครับนักเตะเวียดนามในยุคต่อๆมาครับพอมีออกไปค้าแข้งอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับในการเล่นฟุตบอลต่างแดนถึงได้เล่นจริงก็ไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่ครับก็นั่งเป็นตัวสำรองไปมากครับกลับมาในฟุตบอลไทยลีกเราครับที่นำแข้งเวียดนามมาเล่นในไทยลีกก็ถือว่ามีจำนวนน้อยมากๆครับในช่วงอดีตที่ผ่านมาครับ และได้รับความเชื่อมั่นและการยอมรับน้อยกว่าชาติอื่นๆในย่านอาเซียนครับสำหรับนักเตะทีมเหงียนครับนักเตะเวียดนามที่มาเล่นในไทยลีกครับก็ถือว่าเพื่อนอาจจะพอจำกันได้ครับก็จะมีอย่างเช่นดังวันเลิมครับผู้รักษาประตูที่เล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดครับก็หลายปีมาแล้วเหมือนกันครับ และเลืองชอนเตือนครับกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในไทยลีกเท่าไหร่ครับถ้ามาถึงปัจจุบันนักเตะโควต้าอาเซียนในศึกไทยลีกก็ ไร้ซึ่งนักเตะทีมชาติเวียดนามเพียงชาติเดียวครับ เรามาดูสถิติครับจากสถิติล่าสุดกับนักฟุตบอลโควต้าอาเซียนที่มาเล่นในไทยลีกลีกสูงสุดของไทยครับและ ลีกรองมีทั้งหมด 40 คนครับเพิ่มขึ้นจากเลกแรกถึง 10 คนครับไทยลีก 1 มี 30 คนครับเพิ่มขึ้นจากเลกแรก 7 คนครับไทยลีก 2 มีจำนวน 10 คนครับเพิ่มจากเลกแรก 3 คนครับฟิลิปปินส์ยังเป็นแข้งต่างชาติและแข้งอาเซียนเบอร์หนึ่งที่ไทยลีกใช้งานมากที่สุดครับแล้วมาแบ่งนักเตะในอาเซียนครับตามสัญชาติครับว่ามีชาติใดกันบ้างครับที่มาเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกของเราครับ นักเตะฟิลิปปินส์ครับยังเป็นอันดับหนึ่งครับอยู่ที่ 15 คนครับรองลงมาคือนักเตะเมียนมาครับมีอยู่ 8 คนครับ รองลงมาครับคือนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ครับมี 6 คนครับ นักเตะอินโดนีเซียมี 4 คนครับนักเตะมาเลเซีย 3 คน นักเตะลาวมี 2 คน นักเตะกัมพูชามี 1 คน และนักเตะบรูไนมี 1 คนครับ จากสถิติที่เล่ามานี้ครับก็ต้องบอกได้อย่างเต็มปากว่าฟุตบอลไทยลีกครับเรายังคงเป็นลีกและเป็นประตูแห่งโอกาสในการเข้ามาโชว์ฝีเท้าให้กับเหล่าบรรดานักเตะในย่านอาเซียนอย่างแท้จริงครับและนักฟุตบอลไทยก็ยังถือว่ามีการออกไปค้าแข้งในต่างแดนมากกว่าทีมเจ้าอาเซียนอย่างเวียดนามจากการได้แชมป์อาเซียนไปก็ไม่สนฟุตบอลลีกในประเทศแล้วครับก็มีการเตรียมเสริมทัพนักเตะแปลงสัญชาติเข้ามาเล่นทีมชาติตัวเองครับเหมือนหลายๆประเทศครับในย่านอาเซียนครับเช่นประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียหรือกัมพูชาที่เราได้เห็นในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครับที่มีการโอนสัญชาติแปลงสัญชาตินักเตะทวีปมาเล่นให้กับประเทศตัวเองครับที่ให้ความสำคัญกับความสำเร็จในระยะสั้นๆครับเพื่อยกระดับผลงานฟุตบอลชาติตัวเองโดยไม่คำนึงถึงผลระยะยาวกับการที่ ขาดการพัฒนานักฟุตบอลท้องถิ่นภายในประเทศของตัวเองครับในส่วนนั้นก็ปล่อยประเทศเหล่านั้นไปเถอะครับกับเวของแต่ละประเทศครับอย่างที่เพื่อนๆทราบว่าฤดูกาลหน้าครับมีการปรับเปลี่ยนโควต้าต่างชาติใหม่โดยจะคัดเอาโควต้าเอเชียออกไปครับมติที่ประชุมไทยลีกมีสโมสรสมาชิก16สโมสรครับมีมติ อย่างเป็นทางการและเอกฉันท์ครับให้กำหนดโควต้านักเตะกีฬาต่างชาติใหม่ เพิ่มขึ้นเป็นลงทะเบียน7คน แต่ลงสนามทำการแข่งขันได้5คน ขณะที่นักเตะอาเซียนลงทะเบียนได้ไม่จำกัด แต่สามารถลงสนามได้แค่เพียง2คนครับเริ่มในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เลยครับฟุตบอลไทยในฤดูกาลหน้าจะเพิ่มคุณภาพของแต่ละเกมมากขึ้นและนักเตะไทยแท้ก็ต้องยกระดับฝีเท้าของตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ เพื่อโอกาสในการลงสนามแต่ถ้าพูดถึงจำนวนโควต้าที่ปรับใช้กันแบบนี้มันก็อาจจะมองได้2มุม แต่ถ้าในความคิดส่วนตัวครับมันมีผลดีกว่าผลเสียครับกับโอกาสลงเล่นของนักฟุตบอลไทยแท้ครับแต่หากเปรียบเทียบกับชาติอื่นโควต้า ต่างชาติของฟุตบอลไทยลีกก็ยังถือว่าใช้โควต้าต่างชาติจำนวน ที่ลงทะเบียนและลงสนามยังน้อยกว่าชาติอื่นๆในอาเซียนครับ อย่างมาเลก็เต็ม full team เลยครับใช้เหมือนเดียวกับ ACL Elite เลยครับที่สามารถลงทะเบียนได้ เต็มที่เลยครับถ้าหากเราพูดถึงเกมฟุตบอลในสนามก็ คงจะมีความเข้มข้นขึ้นมาอย่างแน่นอนครับและจะส่งผลดีกับนักฟุตบอลไทยครับก็จะทำให้นักฟุตบอลไทยเราเก่งและแข็งแกร่งขึ้น และการต่อยอดให้กับทีมชาติได้อย่างดีแน่นอนครับแต่ในแง่ของการปฏิบัติครับและการบริหารก็ต้องปรับปรุงระบบการจัดการให้มันดีและให้มีคุณภาพมากกว่านี้ครับ และการให้ความสำคัญ ต่อฟุตบอลในระดับเยาวชนทุกชุดครับ กับการส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เยาวชน ลงไปเล่นฟุตบอลไทยลีกให้ได้เร็วที่สุดและมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับใครมีแววก็ส่งไปฝึกกับ ทีมสโมสรในต่างแดนครับปัจจุบันสโมสรไทยเราก็เริ่มจะมาเวนี้แล้วครับก็เริ่มส่ง นักฟุตบอลออกไปหาประสบการณ์ต่างแดนถือเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับควรทำต่อไปและทำให้เป็นรูปธรรมกว่านี้ครับอย่าต้องโยนหน้าที่รับผิดชอบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับก็ต้องเดินไปด้วยกันครับ แล้วก็ต้องทำให้เร็วที่สุดและให้มีจำนวนนักเตะไทยเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับและต้องมีไปอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับในการส่งนักเตะออกไปค้าแข้งในต่างแดนครับเรื่องต่อมาครับคือการอัปเดตและวิเคราะห์เกมการแข่งขันของ3ทีมฟุตบอลไทยครับอย่างทีม U17 U20 และทีมฟุตบอลหญิงของทีมชาติไทยของเราครับแมตช์แรกครับทีมชาติไทยจะแข่งขันในวันที่3 เมษายน 2568 ครับ เจอกับอุซเบกิสถานครับในเวลา 22.00 น.ครับตามเวลาประเทศไทยครับณสนามโอคานสเตเดียมครับในกลุ่ม A นี้ทีมแรกที่ U17 ไทยจะต้องเจอในนัดแรกอาจจะถือว่าเป็นทีมที่ดูแล้วแข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งที่สุดในกลุ่มนี้แล้วครับเพราะอย่างที่พวกเรารู้ครับทีมเยาวชนของอุซเบย์ครับถือเป็นทีมที่ ดีและเก่งพอตัวเหมือนกันครับผลการแข่งขัน ในฟุตบอล U17 ที่เคย เล่นไปทะลุถึงรอบสุดท้าย 3 ครั้งครับตั้งแต่ปี 2011 ครับ ผลงานที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นปี 2013 และปี 2023 ครับที่สามารถทะลุเข้าไปเล่น ถึงรอบรองชนะเลิศครับ และยังเป็นแชมป์เอเชีย U17 1 สมัยครับคือปี 2012 ครับ เข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มถึง 9 ครั้งครับก่อนหน้านี้ครับ ส่วนผลงานนัดที่ผ่านมาครับก็สามารถเอาชนะทีมอิรักมา 1-0 ครับชนะไต้หวันไป 1-0 ครับและชนะปาเลสไตน์ไป 3-0 ครับแมตช์เดย์ที่ 2 คืนวันที่ 7 เมษายน 2568 ไทยพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ ในเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับณสนามคิงฟาฮัดสปอร์ตซิตี้สเตเดียมครับ อีกหนึ่งทีมที่ถือว่าแข็งแกร่งคือทีมเจ้าภาพอย่างซาอุดิอาระเบียผลงานของทีมชาติซาอุ U17 เคยเป็นแชมป์เก่ารายการนี้เมื่อปี 1985 และปี 1988 ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะ นานกับการคว้าแชมป์เอเชีย ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ได้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันก็ต้องแสดงผลงานออกมาให้ดี และไปให้ได้ไกลที่สุด ผลงานทีมชาติซาอุดิอาระเบีย U17 ล่าสุดครับสามารถ ชนะโมร็อกโกไปได้ 4-0 และแพ้ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไป 5-2 ถือว่าผลงานก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสำหรับทีมซาอุดิอาระเบียครับ ส่วนประเด็นที่ 3 ครับทีมชาติไทย U17 ของเราครับ จะต้อง พบกับทีมชาติจีนครับในคืนวันที่ 10 เมษายน 2568 ครับเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตามเวลาประเทศไทยเหมือนกันครับทีมชาติจีนครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่สูสีทีมชาติไทยเราครับทีมชาติจีนอยู่ในโถ 2 ในอดีตทีมชาติจีน U17 เคยคว้าแชมป์ เอเชียในปี 1992 และปี 2004 ในยุคหลังครับทีมชาติจีนก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งเหมือนดังในอดีตที่ผ่านมาครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับจากผลงานที่ผ่านมาล่าสุดครับสามารถเสมอเกาหลีใต้ไป 2-2 ชนะมาลดีฟไป 9-0 และชนะภูฏานไป 6-0 ครับ แต่ยังไงก็ต้องวางเทคนิคและการเตรียมทีม กันให้พร้อมหากนัดแรกครับเราสามารถแบ่งแต้มจากอุซเบย์และซาอุมาได้ครับและสามารถเก็บชัยชนะจากจีนมาได้อีก เพื่อลุ้นเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มให้ได้ครับเพราะไทยกับจีนถ้าพูดถึงมาตรฐานของ นักเตะเชื่อเลยว่าณปัจจุบันไม่ได้ห่างกันอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะการที่ทางสมาคมได้มีการทาบทาม2นักเตะจากลีกเยาวชนแดนผู้ดีอังกฤษครับ อย่างน้องไคลอนแนวรับสารพัดประโยชน์ลูกครึ่งไทยอังกฤษครับจากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์และตำแหน่งแบ็คขวาครับและก็ยังได้กองหน้าเยาวชนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ครับอย่างน้อง ชิวแม็กเซลครับลูกครึ่งไทยเวลครับมาประสานงานแผงแนวรุกที่เล่น กันก่อนหน้านี้อย่างน้องณัฐกิจโพลศรีครับที่หายเจ็บกลับมาได้อีกครั้งครับและน้องปรเมศละอองดีครับถือว่าหากเสด็จจะเด็ดมีลาภครับกุนซือทีมชาติไทย U17 ครับสามารถปรับจูนน้องๆ ทุกคนได้ให้สามารถเล่นร่วมกันได้ดีเพิ่มขึ้นไปได้อีกทีมชาติไทยชุด U17 ก็พร้อมที่จะคว่ำได้ทุกทีมเหมือนกันครับโดยรายการนี้เราถือว่าเรามีลุ้นมากที่สุดครับหากพูดแบบโลกไม่สวยครับขอแค่ได้อันดับที่2ของกลุ่ม A เราก็จะมีสิทธิ์และตีตั๋วไปฟุตบอลโลก 2025 ที่กาตาร์ได้อย่างแน่นอนครับแต่ก็ต้องมาร่วมให้กำลังใจทัพช้างศึกน้อยตัวนี้ครับที่จะเป็นความหวังการไปฟุตบอลโลกของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในอนาคต หากน้องๆมีความเป็นมืออาชีพและรักในการเล่นฟุตบอลกันจริงๆมันก็คงไม่ไกลเกินฝันของคนไทยครับที่จะเห็นฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกครับขยับมาอีกรุ่นหนึ่งครับอย่าง U20 ครับทีมชาติไทยก็มีการซ้อมก่อนเกมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มที่ถือว่าดูแล้วเพื่อนร่วมสาย ของทีมชาติไทยครับมีทั้ง ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และซีเรียครับ ถือว่าเป็นทีมที่ เป็นระดับแนวหน้าของเอเชียทั้งนั้นครับก็ถือว่า ยังไงก็ยังมีความหวังเล็กๆครับหาก เราสามารถต่อสู้2ทีมอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้ก็น่าจะไปต่อได้ครับ ก็มาดูว่าทีมชาติไทย U20 ครับจะผ่าน2ทีมมหาอำนาจลูกหนังของเอเชียไปได้หรือไม่ครับ ก็ต้องมาให้กำลังใจครับอย่าไปท้ออย่าไปกลัวครับจน หมดความหวังทำให้มันดีที่สุดครับการที่อยากจะไปบอลโลกรอบสุดท้ายครับ เราก็ต้องผ่านทีมเหล่านี้ให้ได้เสียก่อนครับ เราก็ต้องฝันให้ไกลและไปให้ถึงครับทำได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีครับสำหรับฟุตบอล U20 ครับก็ต้องให้กำลังใจชุด U20 ครับที่จะทำการแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ โดยนัดแรกครับทีมชาติไทยชุด U20 ครับจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับ เวลา 16.15 นาฬิกาครับณสนามฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชน เซินเจิ้น1ครับและนัดที่2ครับไทยพบเกาหลีใต้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับเวลา 16.15 น.ครับสนามฝึกซ้อมเยาวชนเซินเจิ้น1เหมือนกันครับและนัดสุดท้ายครับทีมชาติไทยครับจะพบกับทีมชาติซีเรียครับณสนามกีฬาศูนย์วัฒนธรรมกีฬาหลงหัวครับ เวลา 14.00 น.ครับก็ต้องให้กำลังใจชุด U20 ของเราครับปิดท้ายกับทัพชบาแก้วทีมชาติไทยครับที่ได้กุนซือรายใหม่อย่างโค้ชฟุโตชิครับติวเข้มการเล่นของทัพฟุตบอลหญิงไทยเพื่อลดข้อผิดพลาดในการเล่นในสถานการณ์การเล่นจริงครับ โดย มีการเก็บตัวณศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับฟุตบอลหญิงไทยครับลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย ของการเก็บตัวแคมป์แรกครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันรายการ Pink Lady ครับระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 กุมภาพันธ์นี้ครับณนครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับ โดยจะทำการแข่งขันในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับพบกับทีมชาติรัสเซียครับอันดับที่ 27 ของโลกครับ ในเวลา 22.00 น.ครับณสนามฮาริยาต CSC Stadium ครับและวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับทีมชาติไทยจะพบกับเกาหลีใต้ครับทีมอันดับที่ 20 ของโลกครับเวลา 18.00 น.ครับณสนามฮัมริยาต CSC Stadium เหมือนกันครับและปิดท้ายด้วยวันที่ 26 กุมภาพันธ์ครับพบกับอุซเบกิสถานครับอันดับที่ 51 ของโลกครับเวลา 18.00 น.ครับณสนามเดิมครับฮาริยัต CSC Stadium ครับ ก็ต้องให้กำลังใจทีมฟุตบอลของทีมชาติไทยของเราครับเดือนกุมภานี้ เริ่มต้นไปก็มีการแข่งขันของ ทัพช้างศึกของเราหลายชุดเหมือนกันครับก็ต้องให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับมีความคิดเห็นหรือมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในช่องนิรันดร์ บอลไทยครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับคลิปหน้ามีอะไรมาฝากติดตามกันได้ในช่องนิรันดร์ บอลไทย